สวัสดีครับผมชาญยุทธ Channel ครับผมมื้อนี้มากินครับผมตำซั่วครับผม ตำซั่วหมึกสะดุ้งครับผม หมึกลวกสะดุ้งครับผมก็มีแคบครับผมแคบหมูครับผมผักก็จะมีครับผมมีสลัดครับ ก็เป็นมะเขือครับผมสลัดครับผม มาครับผมแซ่บๆนำกันเลยครับผม ตำซั่วเผ็ดๆเลยครับผม ครับแคบหมู มาครับผมแซ่บๆนำกันเลยครับ ขออนุญาตใส่มือด้วยครับ นี่ครับผม ตำซั่วเผ็ดๆเลยครับผม แคบหมูกรอบดีครับผม เผ็ดดีครับผม อยากใส่มือได้ครับผม เผ็ดดีครับผม ตำใส่พริกแห้งครับผม เผ็ดขนาดเลยครับ เผ็ดจัดจ้านเลยครับผม เดี๋ยวใส่ซอสน้ำครับ เสียงมันมุนครับ พริกสุดยอดเลยครับ เผ็ดนะครับพริกพริกแห้ง เผ็ดครับผม เจอพริกแห้งครับผม เผ็ดจัดจ้านเลยครับผมเจอพริกแห้งครับ ของแท้เลยครับ เผ็ดถึงแซ่บครับผม เจอพริกแห้งครับ ของแท้แล้วครับพริกแห้ง ผม แซ่บครับผม ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดครับผมเจอพริกแห้งครับ ฟังมากๆเลยครับ ครับผม ฝากเป็นกำลังใจนะเด้อครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ